สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเล็กค่ะ เราเรียนรู้ในหน่วยของวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ นั่นก็คือแว่นขยายค่ะเด็กๆ มาดูกันอะไรคือแว่นขยายนะ เด็กๆจะเคยเห็นหรือเปล่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูเล็กมาเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักแว่นขยายกันเถอะ เด็กๆรู้จักแว่นขยายไหมคะ ถ้าเด็กๆบางคนยังไม่รู้จัก ดูในภาพนะ แว่นขยายนะคะ เป็นกระจกที่ทำจากเลนส์นูน ใช้ในการขยายภาพของวัตถุนะคะ เลนส์มักจะใส่อยู่ในกรอบพร้อมกับด้ามจับนะคะเด็กๆ แล้วแว่นขยายมีไว้ทำอะไรนะ เด็กๆจะเห็นว่าแว่นขยายนะคะ เขาจะมีไว้ส่องดูสิ่งต่างๆที่มีขนาดเล็กนะคะ เพื่อที่เขาจะขยายความกว้าง ความใหญ่ หรือดูรายละเอียดให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูประโยชน์ของแว่นขยายกันค่ะ แว่นขยายนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องขยายวัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้สามารถมองเห็นวัตถุได้คมชัดและสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะ โดยภาพที่เรามองเห็นนะ จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ก็กล่าวง่ายๆก็คือนะคะ ภาพที่มองเห็นผ่านแว่นขยาย จะเป็นภาพในด้านเดียวกันกับวัตถุที่ส่องขยายนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะนึกภาพออกไหมว่าแว่นขยายเป็นยังไง ถ้าเด็กๆพอจะนึกภาพออกมาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดภาพแว่นขยาย แล้วก็อย่าลืมระบายสีมาด้วยนะ จากนั้นก็ส่งภาพแว่นขยายสวยๆมายังไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ ครูเล็กรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเล็กก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ